สบายดีพี่น้อง ทุก่อนลูกทุ ทุ ฮะ ให้เห็ดบ่เห็ดได้บาดนี้ กินข้าวปิ้งปลาดุกพี่น้องเอ้ย เออปิ้งปลาดุกมองหลากินข้าวปิ้งปลาดุกไหม อืมปิ้งปลาดุกไหม อ้ำ เด้อน้ำเอาจ้ะ ปิ้งปลาดุก หน่อไม้ต้มพี่น้องแจ่วกะปิ แล้วก็ห่อส้มเอามุ่นเพิ่นเฮ็ดเพิ่นแบ่งมาให้ หมอเต้ซื้อปลาดุกมาเมื่อวาน โลหนึ่งได้ประมาณห้าหกตัวนี่แหละอ้นเห็ดผัดเผ็ดตัวหนึงแล้วก็ มาปิ้งให้ออโต้ตัวหนึงพี่น้อง อ้นให้กินหน่อไม้ต้มกินนั่นห่อส้มนี่ก็แล้วแหล้ว เนี่ยแนวอยากแนวกินเฮาก็บ่ได้พิถีพิถันบ่ได้มีอิหยังมากมายเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ยแกะยากแต่โอ้ยลูกข้อยหิวข้าว ออโต้หิวข้าวลูก ข้าวบ่ได้ฮ้อนปลาฮ้อน แม่แม่พี่บ้านะลูกเนาะ แม่แม่พี่บ้า แม่เป็นเฮ็ดเป็นคำข้าวเด้อลูกหลากินเด้อ เฮ็ดเป็นคำพี่น้อง น้องบอนนะ อยากให้แม่เมื่อเอาพี่น้องเอ้ย อ้นก็เลยบอกว่าให้เล่าน่ะให้แม่จี้น่ะ ผากมาน้ำอ้ายมาน้ำกันก็บ่มา ต้องให้แม่เมื่อเอา อ้นก็เลยว่าคันเจ้าอยากมาเลยมาลูก อ้นยังบ่ฮู้ว่าตัวเองสิได้เมื่อหรือบ่ของมัน ผากมาน้ำลุงพี่น้องลุงนั่น เป็นเซลล์ขาย เครื่องขายข้าวต้มขนมขายหยังน่ะนะพี่น้อง มาไปทางพุ่นแหละมาแล้วมาน้ำลุงหัน อืม ฮ้อนเลยลูกอะ ส้มหมูกินดิบ เป็นละพี่น้องครับ อืมเป่าอีกมันฮ้อนเย็นเลยลูกอ่ะ อืม <laughs>
นั่น
ออโต้นี่แพงส่ำใดก็เจ็บที่พี่น้อง แพงส่ำใดก็ตีได้พี่น้องอะ ส่อร้ายแอบร้าย ตีพี่น้อง เมื่อวานนี่ ไปอันวันเกิดป้าเมื่อวาน อยากกินน้ำอิหยังก็แอบกิน เอาให้กิน ข้าวต้มขนมก็กิน ข้าวก็ป้อนอิ่มเลย ยังแอบอยู่ กินฝ่ามือซะ แพงอยู่พี่น้องลูกนี่ฮักอยู่แต่ว่า แบบเฮา เมื่อยอะนะ เฮ็ดได้ก็บ่ดีเฮ็ดได้ก็บ่ดี อืม ฮ้อนเด้อลูกเด้อฮ้อนเด้อ เป่า
มัม
อืม ตื่มทานชิ้นหนึ่งมะกล้วย ป้อนข้าวออโต้ เออ เออ อืม อืม แซ่บจุ้ย อืม
อืม
อืม แม่ปากไว้นี่เด้อมาลาจับกินเด้อ อืมกิน อืม มันบ่หมดก็เอาไว้ป้อนตอนเพลพี่น้องตอนแลง เมื่อวานเนี่ยกินปิ้งปลาทูเมื่อวานนี่นะ ตอนเพลกับ ยังตับประมาณสำนี้แหละเอามันมาปิ้ง ป้อนลูกว่ะ ปิ้ง พอเมื่อวานไปกินขนมกินอิหยังแหน่ข้าวก็กินบ่หลายเมื่อวานตอนแลง กินปลาหมึก กินปลาอีฮือแม่ซะ ทากหม้อหนึ่งมากล้วยพี่น้องเอ้ย ไฟติดนะ อืมครับ อืม อืมประมาณส้ม ไปลูก อืม อืมอืม อืมอิ่มแล้ว หมดพอดีหมดข้างหนึ่ง อืม อิ่มละ อืม สงสัยอิ่มแล้ว ไม่รู้หรอ ชอบ โอ้ อะไรอิ่มแล้ว อืมอิ่มแล้ว อิ่มแล้ว ยังหักแล้ว เนาะพี่น้องคลิปนี้อ้นก็จะได้ลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคำคอมเมนต์พี่น้องสบายดีพี่น้อง บาย บายบายลูกบายบาย บาย บาย บ่สนพี่น้อง บ่สนใจเลย